สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหน่อยซ่าพาแซ่บอีกแล้วจ้า วันนี้หน่อยซ่าพาแซ่บพามากินเมนูแบบว่า แบบแซ่บๆเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่ามื้อนี้มีหลายอย่างเลย เพราะว่ามื้อนี้เฮาฉลอง 1000 ซับ <laughs> แต่ยอดวิวก็ยังขาดอีกหลายเลยค่ะทุกคน จั่งใดก็ฝากเบิ่งคลิปนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณหลายๆ จั่งใดก็ติชมมาได้เด้อค่ะเนาะ นี่เป็นเมนู มื้อนี้เป็นยำเล็บมือนางใส่หมูสับนำเนาะค่ะเนาะ เป็นพริก คล้ายๆ แบบว่าพริกยำพริกสดอะค่ะ พริกสด พริกเขียวเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เนาะใช้พริกเขียว แล้วก็อันนี้เป็นตำบักหุ่งใส่พริกแห้งค่ะ ตำบักหุ่งใส่ถั่วงอกเนาะค่ะเนาะ เฮาก็มี นี่หนังไก่เด้อค่ะ หนังไก่นี่เฮาทอดเองเลยค่ะ แบบใหญ่สะใจมากเลยทุกคนเนี่ย หนังไก่ทอดค่ะ อยากกิน แล้วก็มีผัก ก็มีมะเขือนะคะ มะเขือพวง มะเขือเปราะ อันนี้เป็นสาระแหน่เนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นโหระพา เห็นบ่คะ <laughs> อันนี้เป็นผักชี ผักชีก็ผักชีค่ะทุกคนเนี่ย ผักชีนะ ผักชีหอมป้อมค่ะ นะคะเนาะ โอเคค่ะ เพื่อจะไม่เป็นการเสียเวลาเนาะจ้ะเนาะ เฮามากินข้าวนำกันเลยจ้า ไหนเห็นดีๆ เนาะ ย่านบ่เห็นค่ะทุกคน อยากเห็นชัดๆ จะได้ยั่วๆ ยั่วๆ นิดนึงนะคะเนาะ นี่ยั่วๆ นิดนึง ใส่กระเทียมดองโทน กระเทียมโทนดอง มีข้าวเหนียวนำ ข้าวเหนียว ทอดเอง ทอดเอง แซ่บเองว่าติ ทอดเอง ส้มตำ ทุกอย่างเฮ็ดเองหมดค่ะทุกคน ก็ได้กิน <laughs> เมืองไทยเขาดีเนาะ มีปากซอย มีปากแดงน้อยค่ะ มุมนี้ลองเปลี่ยนมุมเบิ่ง ลองเปลี่ยนสถานที่ถ่ายเบิ่ง จะได้บ่จำเจ กะหล่ำฝรั่ง กินบ่ค่อยอวบ แซ่บ ซื้อแบบแช่แข็งมา ชอบมะเขือเรือ ใส่แกงเขียวหวาน เมนูรอแล้ว ไม่ค่อยเป็นคนมักกินเลยเนาะ ก็เลยไปลาบหมู ไม่ใบสะระแหน่ โหระพา เอาไปเอามา กลายเป็นยำตีนไก่ <laughs> จากลาบหมูเป็นยำตีนไก่ ก็อยากกินยำเล็บมือนางค่ะ ใส่หมูสับพร้อมเด้ ขอโทษค่ะ หนังไก่แตก เดี๋ยวค่อยเก็บเนาะ โหระพา สาระแหน่ สมุนไพร เล็บมือนางประมาณเกือบครึ่งโล 450 กรัม ผักอะไร ผักอะไร ไม่รู้จะกินอะไรก่อน คนเดียวก็เปรี้ยวได้นะ เหม็นเปรี้ยวนะ ไม่ใช่ กินคนเดียว แซ่บคือเก่า อ่อน นี่บ่ตัด เวลาหลายแล้วค่ะ ต้องลาแล้ว เวลาหลายไปก่อนเด้อจ้าเด้อ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ